สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้านมาแล้วครับ มื้อนี้มาเว้ามาพูดถึงเรื่องศัตรูของพริกเด้อครับเด้อ มีพี่น้อง เอฟ ซี ถามบ่าวต้นมาว่าปลูกพริกถ้าแม่นว่าเจอหวี่ขาว เพลี้ยไฟเพลี้ยไฟเฮ็ดให้ใบหงิกงอนั่นแหละครับ ไรขาวไรแดงนี่กำจัดแนวใด ขอเป็นสารเคมีเด้อเพิ่นว่าซั่นนะครับ สารเคมีที่ผมใส่อยู่นี่หลักๆสองโตวนะครับสองโตวตัวนี้นี่เอาอยู่ครับพี่น้องบ่ได้ผสมกัน แต่ว่าฉีดพ่นสลับกันนะครับ สลับกันครั้งละ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับเด้อสำหรับหวี่ขาว ไรขาวไรแดง เพลี้ยไฟเด้อครับ พี่น้องที่เฮ็ดพริกหลายๆ ซึ่งอันสารชีวภาพสารหมักเอง บางเทื่อบางครั้งนี่มันเอาบ่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่สารเคมีมันก็ต้องจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับพี่น้องสำหรับสารที่ผมใช้นี่ก็ชื่อสามัญนะครับเด้อสไปนีโทแรมตัวแรกนี่นะครับ ชื่อการค้า Exhaust Exhaust นะครับ ราคาก็แพงแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง ขนาดเบาๆก็สามร้อยกว่าบาทนะครับ ขนาดที่แพงที่ว่ามันใช้ดีนี่พันกว่าบาทครับพี่น้อง แต่ว่ามันได้ผลเด้อครับเด้อตัวเดียวขวดเดียวก็ได้นะครับ เอาอยู่ครับพี่น้อง พี่น้องที่เฮ็ดบักพริกหลายๆนี่เขาเจ้าสิรู้จักดีนะครับสำหรับ Exhaust นะครับ อันนี้ผมบ่ได้มาโฆษณาขายยาเด้อครับเด้อนะครับบ่มีส่วนเกี่ยวข้องบ่มีส่วนรายได้กับเพิ่นทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าอยากแนะนำเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับว่าบ่าวต้นใช้หยังนะครับ โตที่สองก็อะซีทามิพริดเด้อครับอะซีทามิพริดชื่อสามัญก็เป็นชื่อเดียวกันนะครับ ส่วนชื่อทางการค้ามันก็อาจสิมีหลากหลายนะครับ แต่ละบริษัทแล้วแต่สิตั้งไป แต่ว่าชื่อของสามัญทางยานี่ก็อะซีทามีพริดนะครับเด้อสองตัวนี้นะครับ เอามาฉีดพ่นสลับกัน เป็นหยังจั่งฉีดสลับกันว่าติ เพราะว่าป้องกันการดื้อยาเด้อครับเด้อ เพราะว่าถ้าเราฉีดตัวเดียวนี่ยี่ห้อเดียว ยามันดีอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเราฉีดพ่นหลายๆเทื่อหลายๆครั้งไปนี่ ซุมแมงต่างๆ มันสิจื่อมันสิจำได้นะครับ มันสิบ่ย้านพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่เราต้องอ่าใช้อย่างน้อยสองตัวเด้อครับเด้อสองตัวสองตัวยานะครับ มาฉีดสลับกันครับพี่น้อง อย่าไปผสมเด้อสลับกันนะครับ เทื่อนี้ฉีดเอ็กซอร์เทื่อต่อไปอะซีทามิพริดนะครับ สลับกันพี่น้อง ซุมแมงต่างๆ มันก็สิงงบอกง่ายๆนะครับ ตามภาษาไทบ้านเรานี่เฮ็ดให้แมงมันงงนะครับ มันมึนเอ่อมันสิบ่กล้านะครับ เพราะมันคนละกลิ่นมันคนละแบบกันนะครับ พี่น้อง นี่คือการสลับตัวยาเด้อครับเด้อหลักๆนะครับ ที่เป็นตัวยานี่ ผมก็จะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้ถ้าแม่นว่ามันบ่แรงแมงมันบ่ค่อยมีปกติ ผมก็สิหมักสูตรน้ำหมักเหล้าขาว น้ำเอ่อส้มสายชู แล้วก็เหล้าเอ่อยาเส้นยาสูบเรานี่แหละครับ หมักเอาไว้คืนหนึ่งกรองเอาแต่น้ำอ่าประมาณหนึ่งขวด เอ็ม ร้อย ต่อน้ำหนึ่งเป้นะครับบ่เกินยี่สิบลิตรก็ฉีดพ่นให้เพิ่นนะครับฉีดยามมื้อแลงครับถ้าเป็นน้ำหมักนะครับ อันซุมเพลี้ยซุมแมงต่างๆนี่ก็คือกันเด้อครับเด้อพี่น้องฉีดยาสิให้มันได้ผลอีหลี แนะนำให้ฉีดช่วงหัวค่ำนะครับ หรือว่าช่วงตอนแลงๆนี่ มันสิได้ผลนะครับเด้ออย่าไปฉีดตอนเช้านะครับ ตอนเช้านี่เราไปฉีดยาสวยๆขึ้นมานี่แดดมันส่องนะครับ มันเฮ็ดให้ตัวยานี่เสื่อมคุณภาพนะครับ มันอาจสิได้ผลบ่เต็มที่ครับพี่น้องอาจสิเปลืองยาเด้อครับเด้อนอกจากพวกเพลี้ยพวกแมงต่างๆบ่ตายนี่ ตายก็ส่วนน้อยนะครับ มันเฮ็ดให้เปลืองยาครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ผมแนะนำให้พี่น้องฉีดพ่นตอนแลงนะครับ หรือว่าตอนหัวค่ำมันสิได้ผลครับพี่น้อง เพราะว่าซุมแมงต่างๆนี่มันออกหากินยามมื้อคืนนะครับ เหตุผลหลักๆที่ว่าต้องฉีดตอนแลงนะครับเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้าน มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับอยู่ดีมีแรงครับพี่น้อง สวัสดีครับ